ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
พวกเรานะครับก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่คอนเสิร์ต AF8 ร้ายกาจครั้งที่สองที่ขอนแก่นนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แซ่บบอละแซ่บบอ
ม่วนม่วนม่วน
แซ่บแล้วเนาะมาหอดปีแล้ว
อะไรนะ
แซ่บอยู่มีแต่พูดแซ่บๆแหละคนอีสานน่ะนะ
แม่บอกแม่บอก
ถูกต้องถูกต้องใช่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 
ขอซับไตเติลได้ไหมข้างล่าง
มีแต่คนแซ่บๆนั่นแหละอีสานนั่นนะ
อ่า
ใช่ไหมเอ๊ะ ดูเหมือนจะเหมือนเดิมนะ
แนะนำตัวแนะนำตัวไหม
อ่าเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับขอ กัลยาณวัฒน์ โอ้โห อะไรอีกพี่ อะไรอีก
แก่นนคร เย้ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ขอนแก่นวิทย์ขอนแก่นวิทย์
หน้าเดิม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 
เราไม่อยู่ที่โรงเรียนเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โรงเรียนอนุบาลขอนแก่น
จะมาลงเมื่อไหร่ท่านคุณ
บอกว่าเป็นนักเรียนกันหมดเลย อันนี้งานกีฬาสีหรือเปล่า
เฮ้ยยังไม่แนะนำแนะนำตัวกันเลย
ครับผม
ฝั่งนู้นก่อนเลยครับผม
ตัวตัว
สวัสดีครับ
ประชาไร่กา
ดิวไล่กาเหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะ หลินร้ายกาจใหญ่ที่สุดค่ะ หลินเล่นเต็มมากหลินเล่นใหญ่มากก็จะบอกว่า สวัสดีค่ะแอนร้ายกาจฉันมากับความรักค่ะ ให้มีขอให้มีความรักกันทุกคนเลย น่ารักมากค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเจมส์ร้ายกาจครับ ขอให้รักเจมส์ทุกคนนะครับ
ใครจะร้ายกาจแค่ไหนแต่แพรวได้รักเธอก็พอแล้ว
มาไปรอขายของ
พูดอะไรดีล่ะ สวัสดี สวัสดีครับนนท์ร้ายกาจครับ
คนอื่นร้ายกาจกันมาแล้ว สวัสดีครับเต๋าแซ่บมากครับผม
สวัสดีค่ะแพรวาร้ายกาจแบงค์ค่ะ
วันนั้นเดชยัง
เอ็ดเวิร์ด
ฉันเป็นตัวเองสักวันหนึ่งนะ
ไม่ไม่ไม่จริงๆแล้ววันนี้ขอมาแบบธรรมดา soft ๆดีกว่านะครับเผื่อ
อะไรนะครับ
คือหน้าไม่เหมือนขนาดนั้น ครับ เอาหรือยัง สวัสดีครับ วัชรินทร์พลอยงามครับ
วันนี้เบานะวันนี้เบาวันนี้เบา
เบาเบาเบาอยากได้หลายทางไง
เอาอีหล่าเข้าแบบ
ฮะ
เอาเลย
อ่า นี่ยังไม่ทำอะไรเลยนะยืนแล้วนะเนี่ย
เขากินให้พี่ เขากินให้พี่
พอพอพอมันเป็นซีนของฉันแล้วนะโอเคไหม จอยแซ่บปะค่ะ
เอาเฮ้ยซ้ำกันได้ไงอ่ะ
ทำแล้ว
ไม่ได้
จะเข้ามาเอามาเอามาเริ่มก่อนเริ่มก่อนสวัสดีค่ะจอยร้ายกาจค่ะ
ถือซะว่าเมื่อกี้มันยังไม่ได้เกิดขึ้น
ครบแล้วครับ ยังไม่ครบเหลือผมนะครับ
เฟรมนัวมาก
สวัสดีครับเฟรมร้ายกาจครับ
อาย พี่ได้บอกว่าอาย อายอายด้วยเหรอ
ผมเปิดตัวครับผมเปิดตัวสำหรับโชว์ต่อไปเลยเมื่อกี้
เปิดตัวเทพ โอ้
อะไรอ่ะ
ต้องรอติดตามครับผม
ด้วย
เอาไป
อ้าวโอเคแต่ว่าวันนี้พวกเราไม่ได้มากันแค่สิบสองคนใช่ไหมครับ
ใช่
เรายังมีเพื่อนๆอีกสิบสองคนที่ตามพวกเรามาด้วย
ใช่ครับ
สำหรับตัวพวกเราเองก็คิดถึงเพื่อนๆอีกสิบสองคนเหมือนกันซึ่งต้นก็เชื่อว่าทุกคนในที่นี้ก็น่าจะคิดถึงพวกเขาเหมือนกันใช่ไหมครับคิดถึงไหมครับคิดถึงไหมครับ
ขอเสียงดังๆหน่อยครับ
ขอดังๆหน่อยขอดังๆหน่อยเร็ว
คิดถึงไหม
โอเคถ้าอย่างนั้นเรา ไปเจอเพื่อนๆกับเพื่อนๆอีกสิบสองคนเลยดีกว่าครับ
อะไรครับ
ไปไหมคะ
เพลงอะไรเนี่ย